ส่วนเทจังหวัดสงขลาของเราก็ไม่แพ้กันนะคะซึ่งงานเทศกาลกินเจเทอำเภอระโนดค่ะกินเจอิ่มทองอิ่มบุญอิ่มใจค่ะเพื่อสืบสานมรดกขนบธรรมเนียมประเพณีการกินเจเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นอำเภอระโนดเทบรรพบุรุษเขาสืบทอดกันมาช้านานค่ะ และว่านี้ค่ะเทศบาลตำบลระโนดค่ะได้รวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาคณะกรรมการศาลเจ้าอันฮกเก่งสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาและก็สมาคมศาลเจ้าจังหวัดสงขลาได้จัดงานเทศกาลกินเจเทศบาลตำบลระโนดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดกินเจอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มใจนะคะมีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ารวมเทบริเวณชุมชนตลาดตอกเทศบาลตำบลระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ
เออ ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่นการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเทศกาลกินเจของสถานศึกษาและการหน่วยงานต่างๆการแจกจ่ายอาหารเจให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมการเชิญขบวนคิวองไตเตและก็องค์พระศักดิ์สิทธิ์ออกโปรดลูกหลานในเขตเทศบาลตำบลระโนดด้วยอิวเกงนะครับและก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารวมทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนชุมชนในเขตเทศบาลตำบลระโนดและก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธาในน้องเท่านุยได้มารวมบริจาคทุนทรัพย์บริจาคอาหารและก็วัสดุต่างๆอุปกรณ์ต่างๆกันนะครับทั้งนี้เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์และการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเราในเรื่องของการกินเจซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเทบรรพบุรุษเนี่ยสืบทอดกันมาอย่างช้านานให้คงอยู่สืบไปกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ